อีกคำสั่งหนึ่งนะฮะที่เราจะใช้บ่อยก็คือ cloning นะฮะ หรือ stamp นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมากกด alternate ค้างไว้นะฮะ หัวลูกศรมันจะเปลี่ยนนะฮะหัวไอคอนจะเปลี่ยนนะครับเราก็เลือกเลยเราก็คลิกสมมติว่าคุณจะโคลนบริเวณนี้คุณก็คลิกเลยครับหรือว่าคุณจะโคลนไอตัวลูกตุ่มนี้คุณก็คลิกบอกเขาว่าคุณจะโคลนตัวนี้นะเสร็จแล้วก็เห็นนะมันจะเลื่อนมานะครับเอามาแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะเราค่อยๆ paint ออกไปนะอันนี้คือการโคลนนะครับโคลน หรือ Copy นะฮะ ถ้าใหญ่ไปเราก็ปรับ brush ของเราได้สมมติว่าเราต้องการโคลนตรงนี้นะฮะไกลปืนเราก็ ค่อยๆ paint นะ cloning หรือการแต่งต่างๆพวกนี้เราใช้เยอะมากนะฮะ อีกทีนะครับกด alternate ค้างไว้หัวลูกศรเปลี่ยนนะฮะกดแล้วก็คลิกลงไปณจุดที่เราต้องการแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปไว้ตรงจุดที่เราต้องการ paint นะฮะนี่คือการ cloning นะครับ cloning อันนี้เราจะใช้เยอะมากเวลาที่เราต้องการลบ สลิงนะฮะหรือลบอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ cloning tool นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งนะฮะสมมุติว่าผมต้องการ paint ต้นไม้นี้ออกไปให้เหลือแต่รอยแตกนะฮะ ขั้นตอนแรกเราไปที่ cloning นะครับ เราอาจจะกด alternate ไว้นะฮะบอก ต้องการพื้นที่บริเวณเนี้ยมาปะอยู่แถวนี้นะฮะแล้วก็ นะ เอาให้ได้ใกล้เคียงเพราะว่าอย่า ไปไกลมากนะฮะหมายถึงว่าบริเวณนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทีหลังนะฮะตอนนี้เราก็พยายามที่จะ ลบ ใบไม้ออกไปก่อนนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีรอยแตกนะฮะแล้วก็ cloning ลบไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่รอยแตกทีหลังนะฮะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารอยแตกจะวิ่งมาอยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้รอยแตกจะอยู่ประมาณนี้ตอนนี้มันยังเป็นจ้ำอยู่เราก็ ค่อยๆแต่งนะฮะ ค่อยๆลบ หาน้ำหนักโทนสีนะฮะ อย่าให้โดดมาก นะครับ อย่าให้พยายามเป็นจ้ำอันนี้มันจะเป็นจ้ำเราก็หาโทนสีที่ค่อนข้างจะใกล้เคียง นะฮะอันนี้โคลนนิ่ง ทีนี้ต่อมาตรงรอยแตกเรา อาจจะใช้โคลนนิ่งอาจจะลำบากนะฮะเดี๋ยวจะลองดูก่อนว่าผมจะทำยังไงได้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแต่ง รอยต่อให้ทีหลัง ต่อมาตรงรอย ร้าวตรงนี้นะต้องใช้เอาส่วนอื่นมาแต่งนะครับแล้วก็ผมก็ duplicate นะครับ duplicate ให้ได้ layer ใหม่ขึ้นมานะฮะ <coughs> layer ใหม่ผมต้องการรอยร้าวบริเวณนี้ ผมจะเลือกเอาแถวๆนี้แล้วกันนะครับแถวๆนี้มา ผมสามารถ นะครับ นะ copy ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิด ผม ก็ paste มาใส่อีก layer หนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ นะฮะเสร็จเรียบร้อยผมคงต้องลบนะฮะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนไม่งั้นผมมองไม่เห็นนะครับ ผมจะลบ ส่วนที่ผมไม่ต้องการทิ้งไป นะฮะส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป ต่อมาผมจะเทียบตรงรอยต่อนะฮะ ของผมอาจจะต้อง ไปที่ edit transform rotate นะครับ แล้วก็ rotate องศาให้ได้ใกล้เคียงนะฮะ บริเวณ เป็นนี้ประมาณนั้น นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมต้องลบนะฮะ ลบเพื่อจะแต่งรอยต่อ นะ ผมสามารถขยับ นะเพื่อจะสร้าง นะครับ ต่อมาเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ทำรอยต่อตรงนี้นะครับฝั่งหนึ่งนะฮะผม ตัดบางส่วนมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เชื่อมรอยต่อนะฮะ ตอนนี้ผมได้จังหวะค่อนข้างดีแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะทำการลบนะฮะลบเพื่อ แต่งนะครับ ทางรอยต่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราจะต้องมานั่ง paint นะฮะ paint แต่งมันตรงรอยต่อ นะครับ นะฮะเมื่อเราซูมมาระยะหนึ่งเราจะเริ่มเห็นว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับต้นไม้เราหายไปแล้ว นะฮะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยต่อมา เดี๋ยวผมค่อย paint แต่งจากนั้นผมจะทำรอยต่อ ทางยาวนี้ลงมานะครับต้องปะรอยต่อตรงแนวยาวนะฮะ ก็อาจจะต้องมีการ rotate บ้างเล็กน้อยนะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยผมก็จะทำการลบนะฮะ ลบขอบด้านล่างเพื่อให้มันกลืนกัน นะสาระสำคัญคือตรงรอยแตกตรงนี้นะฮะ ทีนี้ผมอาจจะต้องลบ เปอร์เซ็นต์น้อยลงนะฮะ เพื่อให้มันกลืนกันนะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองถอยมาดู แค่นี้นะฮะยังมีรอยนิดหน่อยในช่วงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแต่ง นะฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ โอเคโดยรวมโอ้เอาเห็นไหมง่ายเพียงนิดเดียวนะเรายังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะน้องเหมียวนะครับน้องเหมียวตรงนี้เดี๋ยวอาจจะลบทิ้งไปก็ได้ นะลองเปรียบเทียบดูว่าระหว่าง นะฮะ มีกับไม่มีนะฮะ เราใช้เพียง 3-4 ชิ้นนะฮะที่จะมาแต่งตรงนี้ ต่อมาครับฮะ เราจะทำการ paint แต่งนะครับ paint แต่งรอยพวกนี้นะฮะโดยที่ นะครับ ผมจะเลือกสีก่อนนะฮะเลือกสีอาจจะเข้มๆหน่อยตรงนี้นะฮะปรับเป็น blush นะผมอาจจะต้อง paint แต่งรอยให้มันเข้ากันนะในด้านเงาตรงนี้ นะ รอยต่อ กดลึกหน่อยนะฮะ ตรงรอยต่อเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันไปอยู่ด้วยกันได้นะฮะ นะ กด alternate เพื่อเป็น picker ได้นะฮะเทสสีนะครับ นะจะสังเกตรอยต่อรอยแยกเนี่ยน้ำหนักสีมันไม่เท่ากันไม่ใช่อยู่ๆก็ดำมาเลยนะ เราสามารถ paint แต่งได้นะครับรอยแตกรอย ร้าวพวกนี้นะ paint เสริมไปได้ส่วน reflection ที่อยู่ด้านบนนะฮะบางครั้งมันก็อาจจะต้องเข้มน้อยนึง นะฮะมันไม่ได้ ขาวสว่างทั้งหมดเลยอาจจะต้องมีแบบ กบบ้างเล็กน้อยนะ อาจจะเพิ่มรอยร้าวรอยแยกอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ นะ ได้รู้สึกว่า นะสมจริงนะผมแต่ง ไฮไลท์เข้าไปนะครับ นิดหนึ่ง อาจจะเอาสีข้างเคียงนะฮะมาผสมด้วยนะครับ ให้มันรู้สึกว่ามันอยู่สภาพแวดล้อมเดียวกันนะ สุดเราเดี๋ยวเรามากลับดูผมกด Ctrl E นะผม merge layer นะแต่ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ merge จนกว่างานจะเสร็จแล้วผมจะเก็บไว้ด้วยนะเพราะว่าเผื่อกลับมาแก้ไขนะฮะ สมมติว่าอันนี้เดี๋ยวผม merge ให้ดูก่อนเปรียบเทียบก่อนนะอันนี้คือก่อนอันนี้หลังนะฮะก่อนนี่หลังก่อนหลังนะฮะ ปกติอาจจะต้องแต่งเพิ่มกว่านี้นะฮะแต่ว่า tutorial เรามีเวลาสั้นก็เอาประมาณนี้นะพอ get idea นะว่าเวลาเราทำงานในการแต่งภาพทำยังไงนะฮะเราจะไม่ paint จากศูนย์ขึ้นมาเลยนะฮะเราจะเอาภาพอื่นมาตัดต่อแปะๆประสานกันแล้วก็หลอกเพื่อให้รู้สึกว่ามันมีอยู่จริงเสร็จแล้วผมถึงจะ paint ต่อนิดหน่อยตอนหลังนะฮะแต่งแต้มเข้าไป นะเพื่อความสมบูรณ์แบบ ครับ เดี๋ยวไปพบกันในชั้นเรียนนะครับอาทิตย์ที่2